อยู่เด้อ
ผมเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งครับต้องนอนอย่างนี้
นี่นะครับ สวดมนต์เสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ล่าสุด
นี่ครับที่นอนผมไม่ตีรีวิวไปยังรีวิวไปยัง
ยัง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 
นี่ครับที่นอนครับ
นี่ครับพี่นาทีที่แรก
จะนอนนี่ที่แรกจะนอนนี่
รีวิวตรงนี้อ่า อ่าอธิบายอธิบายหน่อย
ที่แรกจะนอนนี่แต่ให้คุณป้านอน
อืมคุยกับป้ายังครับ
ยังไม่ได้คุยเลย
อ๋อยังไม่คุย
ให้คุณป้าไปนอนนี่ส่วนส่วนพี่นอนนู่น
สบายเลยเนาะ
ให้ป้านอนสบายเนาะเพราะรถตู้นอนไม่ได้
ครับเพอป้าตัวเล็กเนาะ ใช่ครับ มันต้องเอนเบาะ
มันแคบ มันก็เอนเบาะ
เอนเบาะมันก็เหมือนนอนไม่ไม่สบายอืม
ใช่ นี่พี่มันนอนไม่สบายตัว
มันเหยียดไม่ได้
ใช่
แต่ว่าถ้าถ้าเรานอนเรานอนในศาลานี้มันไม่มีลมเด้
อุ่นนะสลาแต่ว่าก็ตื่นเช้าดิตีสี่ตีสี่เขาตื่นดิ
ใช่ สบาย ฮะ
พระตื่นธรรมะตีสี่ดิ
เอาเหรอ
ไม่ใช่ ตีสี่ก็ตื่นหมดพี่
พี่ถึงมานอนข้างนอกไง
ยังไงเราก็ตื่นอ่ะ
โอ้
ได้ได้ยินอ่ะ
ถึงมานอนข้างนอกเพราะ
เปิดเปิดหน้าต่างเอาครับ
เพราะว่าพระธรรมะตีสี่
เปิดหน้าต่างเอาจะ
ตื่น
พี่นอนไหน
ได้ยิน
ทำวัดที่สี่เดี๋ยวเดี๋ยวหาม่องก่อนเนี่ย
พี่สู้ อ๋อหา
น่าจะต้องกางเต็นท์แต่ว่าจะดูว่าเหลี่ยมกางเต็นท์นี่
หาเหลี่ยมอยู่นะ เอาเหลี่ยมไหนดิ
ข้างในหรือข้างนอกดีกว่านะ
อืม
ข้างนอกดีกว่าเพราะในการทำวัดเช้าเราจะตื่นไง
ใช่ไหม
แต่ถ้าเราตื่นทำวัดเช้าได้ก็ตื่นเช้าได้ก็ได้
ก่อนถ้าเราไม่พอก็ เอ็นบ่รถเฮาก็ได้ยามเช้า
ตีสี่นี่ไม่น่าไหวเลย
เอ๊ยยามเช้ากับเขามาเอ็นวะ ผมวางแผนไว้แล้ว
จักงีบก็ยังได้
ทีแรกจะนอนในศาลา
นอนสบนอนสบายกันหลายๆชั่วโมง
นี่นะครับ เสร็จแล้วเนาะ
จักเดี๋ยวว่าเรือตื่นแล้วบ่ยัง
พี่นอนที่ไหนเนี่ย
ศาลาศาลา
นอนในศาลาเนาะโอเคจ่าเอ็มนอนในศาลานะครับโอ้อันนี้นอนในรถนะครับผม
ใช่ครับ
นอนในรถ
ที่นอนผมราคาล้านสามครับเนี่ยครับ
ราคาล้านสามนะครับผม
ใช่ครับผม
อ่า
แต่ว่า
ไม่รวมรถ
อันนี้ให้ป้านอน
อืมป้านอนป้านอน
ป้านอน ป้านอน พี่นอนนู่นราคาหลักร้อย
อ่านอนรถราคาหลักร้อยโอเค
ไม่ไม่ไม่
พี่นาทีจะนอนข้างนอกนะครับ ไม่ได้เข้าข้างใน
ใช่นอนนอนให้ป้านอนไงแกเป็นผู้หญิงแกนอนข้างนอก
ไม่ได้นอนในถุงนะครับ
ใช่นอนนอกถุงครับนอนนอกถุง
นอกถุง
มีชีรถ
ดีซีเข้าไปนอนในรถดีซีไปนอนในรถ
นี่กะผู้เดียว
ตา ตาอยู่ไอ้วัดป่าหนองแขน่ะบ่ได้นอนเลยห้องซีแล้วก็ลากยาวจนว่าเช้า
จักดึกวะมื้ออื่นเช้าก็ได้
นี่บ่ปูวะมีคนมีบ่ปู
นี่
แล้วสันปวดหลังค่ะค่ะ
มีมีใช่มีอยู่มันมีสองอันมันมาแบบนี้
บอมจะปูข้างล่างแม่ปูใต้ใต้เต็นท์ให้ผมมีผ้าผ้าปูอยู่แต่ว่ามัน
เจอของผมมาแล้ว
ยังเล็กน้อยอยู่ล่ะกวนลุงกันนะกวนลุงเลย
พี่ที่
อ๋อพี่แอนกำลังกางเต็นท์นะตอนนี้
ไม่ใส่ใส่ผิดหรือเปล่า
นี่นะครับ ทีมงานแม่บ้านบ่าวหอม พี่แอนแล้วก็ป้าฮันนี่นะครับ จะนอนฝั่งซ้ายของศาลานะครับ ขึ้นคลิปขึ้นคลิป
พี่ดอนหมดแล้ว
เสียงหัวพี่ดอนนะครับ ยังร้อนอยู่ โอ้ เสร็จแล้วนะครับ หันหัวไปทางไหนเนี่ยพี่
ทางนี้
อืม หัวไปทางพระประธานเนาะ
ใช่
นี่นะครับนอนหวยนอนใส่
นี่นะครับผมนอนนี่แหละดูเสือนอนนี่เลย
อ่าในการในการ
ผ้าห่มผืนเดียวผ้าห่มก็ผ้าห่มวัดนั่นแหละครับ
<laughs> อาทานโหผ้าห่มเหลืองนะผ้าเหลือง
พอได้ห่มด้วย ก็อาจจะแบบทุลักทุเลหน่อยแต่ก็ได้อยู่
อ๋อ ครับผม เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา พี่นาทีเรียกนะครับ ไม่รู้จะพาไปดูอะไร
นะครับ FC เดี๋ยวเราจะพาไปบุกรังนอนของอ่าชาญชัยนะกินให้อ้วนรวยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าว่าแกนอนยังไง เราจะไปแกล้งแกไปไปไป
มานุว่า
ไปยังกวนคนบ่
ไม่รู้พี่นาทีจะพาเราไปหา ไปฟังเสียงหัวเราะพี่ดอน
นี่นี่คือนอนครับผม
ครับผม
นี่ครับชาญชัยกินอ้วนรวยแล้ว
กินอ้วนรวยครับผม
นอนเต็นท์นี้ครับผม
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ทำไมเราทิ้งกันมานอนตรงนี้ครับ
อะไรนะครับ
ทำไมเราไม่นอนด้วยกันครับผม
อ๋อผมเลยอยากได้ปลั๊กไฟ
อ
น
ครับผม
ืม
ี่ครับดูท่าน
คือ เราเราแบบเต็มที่เลยเรามีพัดลมนะฮะ
บุ้ย
มีพัดลมมีปลั๊กไฟ
พัดลมบอม
โอ้พี่ไม่หนาวเหรอ
มีชาร์จแบต
ไม่หนาวหรอกพี่
ไม่หนาวครับ ผมเป็นคนที่ขี้ร้อน
แล้วหลังนี้ของใครหลังนี้ของใคร
อ๋อ
อันนี้ของโกโกไลตอนนี้ไม่อยู่
ไปกินข้าวไปกินข้าว
อ้าว
กับตุนกับตุน
กัปตันคุณกัปตันโอ้โหกัปตันเต็นท์ไม่ได้บอกกับตัวนะครับกัปตันเดี๋ยวผมจะพามาบุก
กับตัน กับตันอยู่นู่น ไม่หลายๆคนชอบพูดอย่างนี้
เดี๋ยวผมจะพาบุกเต็นท์กัปตันนะครับ
กัปตันต้องนอนขวางนะเนี่ยใช่ไหม
MU NINE ครับผมเรามาดูเต็นท์กัปตันครับดู
นอนขวาง
ดูนะจีครับ
ต้องนอนกากบาท
นี่ครับเราจะพาบุกรังครับเต็นท์กัปตัน
น่าเห็นไหมต้องนอนกากบาท
ถึงจะต้องนอนเฉียงครับ
กัปตันนอนอย่างนี้ได้เหรอ
เออ
ครับผม
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ต้องฝืนใจ
กัปตันเอาไปเพียวๆอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหกัปตันนี่สุดยอดเลยอะ FC ครับ อะไรดูครับพี่ที่รองก็ไม่มี FC
ครับผมไม่มีทางเลือกครับ
ดูครับดูครับ เราจะมาบุกรังกัปตัน ดู <laughs> ไม่ไม่ได้เหมาะกับตัวกัปตันเลยครับ FC ครับ
ยืมของช่างพงมาครับ
พื้นพื้นก็เพียวๆเลยนะ
พื้นเพียวๆครับ
โอ้โหเป็นไงลูกทุกไหม
ครับผม
เป็นไงเจ้าเอ็มเป็นไง
สุดยอดนะครับนี่ชีวิต
ศาสตร์ศาสตร์ข้างในดิ
ยอดไหม
YouTube ครับ ชีวิต YouTube เรา
นี่ครับชีวิตยูทูบนะครับกัปตันดัมซิ่งนะครับฝากติดตามช่องกัปตันด้วยนะครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่ะให้กัปตันพักผ่อนครับผมเดี๋ยวเราไม่กวนแล้วนี่ครับดูดูเต็นท์กัปตันนะครับ ไม่ได้เหมาะกับตัวนะครับ FC ครับ
นอนขวางอ่ะ
FC
ต้องนอนขวาง
ครับผมฝันดีครับฝันดี
ไปเดี๋ยวเราครับผมเดี๋ยวเราไปดูชิเตนูนะครับเต็นท์ของดรเกษตรนะครับผมดรอยู่ปะครับ
ดรไม่อยู่ครับผม
กินข้าวกินข้าว
ไปเดี๋ยวเราไปบุกบุกเราไปดูชมหน่อย ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับ บุกหลังทุกท่านนะครับ ก็พักพักผ่อนครับกัปตันครับ
ครับผมพักผ่อนครับท่าน
นี่ครับที่อันนี้ที่กันหมาเข้ามานะครับผม เอากันไม่ให้ใครเข้ามา
มีแล้วครับ
นี่ครับนี่ครับซี
ศาลาพี่
เราจะบุกขออนุญาตนะครับผม นี่ครับของของพี่ด็อกเตอร์ครับผมโอ้โห FC ทุกท่านครับ
พี่ซานเลย
โอ้โหพี่ชายจะยัดเยียดให้ผมไปอย่างเดียวเลย
นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราป้าแตนป้าแตน
เอาไปบอกป้าไปบอกป้า
ซีไปเราไปดูป้าแตนไป อ่าถือของช่องถูเอ้ยเราถือ
เจ้าของสองอย่างพื้นเลย
เอาเพื่อนอยากถือเนาะ
หมูเขาทาดิ
โหได้การเลยเนาะนี่ครับสี่สามสี่คนนะครับ ในล็อกหนึ่งพอดี
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวพาป้าแตนไปดูรีรีวิวที่นอนป้าแตนราคาล้านสามไป
รีวิวที่นอนนอนป้านอนในรถ
ของป้าแตน แล้วจะพาไปรีวิวเรา
นะเข้าห้องน้ำก่อน
ราคาล้านสามเดี๋ยวตามนี้ครับ
อ้าวยังไม่บอกยังไม่บอกอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
ไปตามไปก่อนตามไปก่อน
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
มาไปเลยครับอันนี้ของนี่ของพี่แอนครับพี่แอนนี่ของพี่แอนครับผม
อ๋อคลิปนี้คือรีวิวที่นอนของยูทูบเบอร์นะครับ
ใช่ครับ นี่พี่แอนนอนนี่ นี่ใครนอนครับ
มองขาดว่าไรเล็กก็คือหมองเฮานี่แหละ
นี่ใครนอน
พี่ละวัน
อ๋อพี่ละวันนอน
พี่ละวัน Channel นะครับ
พี่ละวันนอนนี่ครับ
อยู่วะเนี่ยอยู่วะเนี่ยไม่อยู่ไม่อยู่
เอ๊ะมันเจ้าของกินอยู่
ครับ
อะไรอะไร
ชีวิตยูทูบเบอร์นะครับ ไม่ใช่สบายอย่างที่คุณคิดนะครับ ดูนะครับ
ตรวจเลยเหรอเนี่ย
ครับมาไม่มารีวิวที่นอน ของแต่ละคนนะครับ การที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ดูแม่เบาหอม ดูแม่เบาหอมนอนครับ ชีวิตไม่ได้สบายที่เราคิดนะครับ การที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ดูไว้นะตีอย่าคิดว่ายูทูบเบอร์สบายนะครับ นี่ครับดูแต่ละคนแต่ละคนนะครับ ก็นอนนี่นะครับ
นี่นี่ขนาดนอนยังแบบนี้นะคะ
นี่ครับนี่บ้านนอนอย่างนี้ดู FC ดู
นอนก็ยัง
นี่ครับ FC ดูนี่ครับ นอนอย่างนี้เลยนะครับ
อันนี้ต้องนอนแบบ
ครับนี่ครับคือคือแม่บาหอมไม่ไหวแล้วครับสุดบนสองชั่วโมงฝ่าครับขอ
เดินทางมาก็เหนื่อยเนอะ
นี่อย่างนี้ครับแต่อันนี้เอาแบบ
จันหอมนะครับ
ต้องอาศัยยาหมองนะ
สเปรย์มานะ
ต้องอาศัย
สเปรย์มานะ
ต้องอาศัย
นั่งรถมาก็เมื่อยแล้วมานั่งสวดมนต์นี่เมื่อยอีก
นะ นี่ไงพี่เราจะพามารีวิว เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันต่อ ไปดูคู่หูซูต้าไป ไปไปกวน นะนะ
เยันหัว
อ้าวอย่ามองแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกัน
แฮนนี่แฮนนี่ร้านนี่
ใจเดียวเลย
ไปดู
เอาไม่ไปดูของผมเหรอ
ไอ้เดี๋ยวไปดูไปดูของเจเอ็มเรารู้แล้วแหละดูของของลุงพันธุ์ของลุงพันธุ์
ตามเราตาม ดีดียิ้ม
อันนี้ครับของ อันนี้ของลุงพันธุ์นะพี่
อืม
ลุงพันธุ์นอนนี่อะผมผมนอนนี่นะครับ
อ๋อ นี่นะครับ
นี่ลุงพันธุ์อันนี้เมื่อกี้พาไปรีวิวไปไปบุกกับมาแล้ว
โหตั้งแต่ดูมาของพี่นาทีแบบ outdoor มากที่สุดที่
นี่ คือผมชอบสไตล์แบบเอาดอเอาดอครับผมชอบอะไรแบบ
อืมหมอก็ไม่กลัว
เวลาปวดเยี่ยวปวดอะไรก็ลุกง่ายครับผมอันอันนี้เวลาปวดเยี่ยวก็ต้องโหเปิดประตูลุกยาก
ตื่น โทษนะโทษนะ
นะ
เวลาปวดปวดเยี่ยวนี่เยี่ยวง่าย
เยี่ยวไง
เรารถเยอะใช่ไหม
ได้ เนี่ยเวลา
หยอกหยอก
เกินไปอยู่นะ
ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้านอนคันนี้ต้องเอาขวดอะไปด้วย
เกินไปวะนะ โอ้
เพราะพี่เป็นคนกินน้ำอารมณ์มันจะมันจะฉี่บ่อยไง
อืม
อืม
แล้วเราลงมา เอ้าอะไรวะเฮ้ยลักไฟแล้วเว้ยลักไฟเว้ย
เชื่อมเชื่อมเชื่อมพ่วงพ่วงพ่วง
ไม่ใช่ลักไฟ
ที่มีที่สองคนอาจจะนอน
นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวของคู่หูทูต้า
กลางยังกลางยัง
ยังยังไม่เตรียมเลยนะ
อะไรนะพี่
ไหนที่นอนอ่ะ
อันยังไม่กลางยังไม่กลาง
ยังหาอยู่
โอ้จะจะไปรีวิวหน่อยโอ้
หาที่ลงยังไม่ได้
นี่นี่มากางเต็นท์นอนกับลุงพันธุ์นี่ก็ได้นี่
นี่มากางที่นอนของพันนี่
เออ หาที่นอนก่อน
นี่นี่นี่
เออเชิญรีวิวหลังรถเลยครับผม
FC ครบแปดทียัง
ครบแล้วครับ
ครบยังก็คลิปนี้นะครับ
เอาอีกคลิปหนึ่งเออ
ขออนุญาตลงคลิปเพียงนี้เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะครับเราวันนี้ก็พาไปรีวิวนะครับอ่าทุกๆ ช่องนะครับที่มานอนวัดกันนะครับ ว่าชีวิตในการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับครับเราต้องมากางเต็นท์นอนนะครับอยู่กับวัดอยู่กับวานะครับ ผีก็เยอะครับผม อะไรก็เยอะนะครับหมาก็เยอะทุกอย่างเยอะหมดเลย
ครับ
เราต้องนอนแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ อันนี้ช่องใครวะ
ฝากค่อยบอกเจ้าแล้วด้วยนะครับ ค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ วันนี้จ้าง
นี่ช่องใครเนี่ย
จ้างซอยจุนะครับจ้างซอยจุมา
เออเออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว